ว้าวว้าวว้าวตั้งแต่เข้าร่วมโครงการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ของเรานะ รายได้ก็เกิดขึ้นทุกวันนะ รายวินาทีรายวันรายเดือนคุณมิ้นได้มาแล้วนะคะ เนี่ยโปรก็ประหยัดมากๆเลยแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อเดือนนะ แล้วคุณมิ้นสามารถออกมาทำคลิปไลฟ์สดตัดต่อคลิปวิดีโอได้อย่างหนำใจเลยก็ไลฟ์สดแบบไม่ต้องกลัวเน็ตค้างอีกต่อไป แต่เวลาจ่ายตังค์จ่ายแค่เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่านั้นนะคะ โทรไม่อั้นทุกเบอร์ทุกค่ายอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องกลัวเน็ตค้างเน็ตสะดุดนะคะทำให้พวกเราสายออนไลน์เนี่ยใช้กันอย่างหนำใจเลยที่สำคัญนะ มีรายได้คืนมาจากการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้ได้ตังค์นะคะ ทุกคนนะมาดูกันว่าหลังจากที่คุณได้ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วนะ ซื้อกระเป๋า e-wallet นะคะแล้วมีรายได้เกิดขึ้นเท่าไหร่นะกระเป๋านี้ซื้อครั้งเดียวเนาะเราจะเอาหนึ่งใบก็แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เราจะเอาสามใบก็มันจะมีหนึ่งใบสามใบเจ็ดใบสิบห้าใบนะคะสามใบก็ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะอ่าเจ็ดใบก็ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็สิบห้าใบก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คุณมิ้นแน่นอนค่ะ เอา เอาทั้งหมดนะคะอ่าสิบห้าใบนั่นเองนะคะสิบห้าใบเนี่ยนี่คือใบแรกของคุณมิ้นวันนี้เห็นไหมคะแค่เฉพาะใบแรกนะคะ สี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่านะคะวันนี้นะคะเรามีรายได้เกิดขึ้นนะคะอ่ากี่ช่องทางเนาะอันนี้คือหนึ่งกระเป๋าของคุณมิ้นที่ได้รายได้นะคะมีอีกหนึ่งกระเป๋านะที่ได้ตังค์นะคะวันนี้นะคะก็เข้าไปที่กระเป๋าห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะคะก็มีรายได้เกิดขึ้นอีกหนึ่งกระเป๋าค่ะนะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ เข้าไปเลยนะคะก็โอนเข้านะ สองหนึ่งแปดห้า นะคะอ่านะแล้วก็เข้าไปในรายได้ตรงนี้เลยนะคะแล้วเสร็จแล้วก็จะมีอีกหนึ่งกระเป๋านะคะที่คุณมินได้มานะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเนาะน้องน้ำเองนะคะวันนี้ก็ขึ้นตำแหน่ง sapphire แล้วนะเข้าไปดูในกระเป๋านะคะ ติ๊งตองนะนี่นะตรงนี้เห็นไหมคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามสองสี่ศูนย์สามน้องของอังคณานะคะอ่านี่เห็นไหมคะของน้องน้ำวันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เจ็ดพันนะคะเดี๋ยวของน้ำตรงนี้ก็ต้องโอนเข้ามาให้คุณมิ้นนะ สามพัน บาทนะคะเนี่ยโอเคนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปโอนกันเลยทีเดียวนะคะที่เหลือของน้องน้ำก็สามารถโอนไว้เก็บไว้แล้วก็จะเอาไปใช้จ่ายก็ได้หรือจะเอาไปนะคะอ่าเขาเรียกว่าขาย ที พี นะฝากคนในที่ขายก็ได้โหทุกๆวันนะเราสองคนนะเกิดรายได้เกิดขึ้นแบบสนั่นหวั่นไหวและวันนี้นะคะอีกคนหนึ่งที่ขึ้นตำแหน่งเลยทีเดียวก็คืออ่าอะไรนะวันนี้คีหรือว่าเมื่อวานคะคี
ครูพี่น้อย
อ่าคีเมื่อวานแล้วใช่ไหม
ค่ะเมื่อวาน
ขึ้นเมื่อวานขึ้นขึ้นวันนี้เนาะอ่าคุณพี่น้อยเองก็ขึ้นตำแหน่งนะน่าจะมีการประกาศผลวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้โฉมใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครูพี่น้อยจะมาอยู่ในตำแหน่ง ตรงนี้ค่ะ Sapphire นะคะตอนนี้ยังไม่มีนะคะเดี๋ยวนี้ดูสิคะตอนนี้ยังเป็น Sapphire หน้าเดิมๆนะคะแต่พรุ่งนี้นะครูพี่น้อยจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เลยนะคะอ่าอยู่ในตำแหน่งของ Sapphire นะคะแต่วันนี้นะคะแล้วก็เอ่อน้องน้ำ ติ๊กต๊อกทีวีจะมาอยู่ในตำแหน่ง ห้าหมื่น นะ Sapphire คือ สามหมื่น นะคะ ห้าหมื่น ก็คือเจดนะคะแต่ตอนนี้น้องน้ำนะยังไม่มาเห็นไหมคะแต่พรุ่งนี้น้องน้ำจะอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะว้าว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 นะจะบอกให้เลยทุกคนก็สามารถสำเร็จได้นะคะ Sapphire เนี่ยตอนนี้น้องน้ำอยู่แล้วเพราะว่าเอ่อตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะเราเอ่อสองเอ่อเดือนแรกเดือนแรกที่น้องน้ำเข้ามาก็ขึ้นตำแหน่ง Sapphire แล้วนะอ่ามีรายได้เกิดขึ้น สามหมื่น กว่าบาทนี่น้องน้ำนะอังคณาเบอร์เชกุนะแต่ถ้าตอนนี้น้องน้ำขึ้นตำแหน่งนะตำแหน่งน้องน้ำก็จะไปที่นะคะ เจ็ดแล้วค่ะนะเจ็ดแล้วค่ะนะโอ้ดีใจไม่รู้จะดีใจยังไงแต่ว่ารอรุ้นนะฮะว่าพรุ่งนี้นะฮะน้องน้ำจะอยู่แถวแถวนี้เลยนะโอ้โหขนาดแม่หมูนัดรำพาได้ตำแหน่งเจ็ดแล้วนะยินดีกับแม่หมูด้วยนะอ่ะทุกคนที่ได้ตำแหน่งเจ็ดนะเราก็ยินดีด้วยเนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะที่อยากมีรายได้นะจะได้โบนัสท่องเที่ยวแบบไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จนะคะถ้าอยากจะใช้อินเทอร์เน็ตยังไงให้ได้ตังค์แล้วก็ใช้เนี่ย e-wallet ของเรานะทำสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคุณมิ้นซื้อมาสิบห้าใบเนาะสร้างรายได้เต็มที่สูงสุดได้วันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวเออเข้าไปดูนะตอนนี้รายได้ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะที่สามารถโอนให้กับนัตตี้นะเพื่อที่จะไปขาย ที พี ได้เลยเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ แล้วใครที่อยากจะซื้อ ที พี กับคุณมิ้นนะคะซื้อได้เลยนะคะทุกคนนะอ่านะคะวันนี้นะดูซิว่ามันมีเท่าไหร่นะติ๊ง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 นี่วันละหมื่นพอไหมอ่าวันนี้ได้วันละหมื่นนะพอหรือเปล่านะโอเคนะคะจะไปนอนด้วยเงินหมื่นนะที่เข้ามาในกระเป๋าตังค์นะคะไปหลับแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้สร้างกันใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า